สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับนี่คือคลินิกเกษตรของท่านผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์เป็นผู้ตอบคำถามนะครับถ้าเผื่อท่านเชื่อมั่นในทิดบ้วนมีปัญหาก็ปรึกษาทิดบ้วนบางประมานะครับโดยเฉพาะด้านการเกษตรวันนี้มีคำถามจากแฟนรายการนะครับ ท่านบอกว่าอยากรู้ว่าตะขบป่าที่ลูกใหญ่ๆ ขยายพันธุ์วิธีใด ท่านผู้ชมครับ การขยายพันธุ์ตะขบป่าที่นิยมกันอยู่ณเวลานี้ส่วนมากที่เขาทำก็จะเป็นการตอนกิ่ง ในกรณีที่เราต้องการที่ได้ต้นที่ใหญ่เลยเนี่ยนะครับก็จะใช้วิธีการตอนกิ่งส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือขยายพันธุ์โดยการ เพาะเมล็ด นะครับทีนี้ไอ้พูดไหนๆพูดถึงตะขบก็จะคุยเรื่องตะขบซะหน่อยว่า ตะขบป่าถ้าเผื่อใครไม่เคยเห็นอยากเห็นลูกจะโตกว่าตะขบบ้าน ถ้าใครไปเชียงใหม่ แนะนำให้ไปไหว้พระ ซึ่งเป็นวัดที่สงบมากนะครับคือวัดต้นเกว๋น นะครับที่หน้าวัดจะมีต้นตะขบป่าซึ่งที่เขาเรียกว่าต้นเกว๋นเนี่ยนะฮะปลูกไว้อยู่ สามสี่ ต้นส่วนในวัดก็จะมีต้นใหญ่นะฮะอันนั้นก็ลองลองไปดูกันดูนะฮะแต่ว่าถ้าพูดถึงตะขบ อย่างถ้าเป็นตะขบบ้าน ก็จะขยายพันธุ์ได้โดยการเพาะเมล็ดแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะขยายพันธุ์โดยวิธีการสกัดรากเพราะปกติเวลารากตะขบไปไหนเนี่ยมันจะมีต้นขึ้นมาท่านก็ลองสังเกตดูถ้าเมื่อไหร่ถ้ามีต้นขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็สกัดเอาเอารากเนี่ยขึ้นมาแต่ว่าหลายคนบอกเคยทำแล้วมันก็ตาย อันนั้นก็ต้องมีเทคนิคหน่อยครับเมื่อตอนผมไปสร้างสวนใหม่ๆที่สุพรรณบุรี โอ้แดดมันก็ร้อนมากผมก็อยากจะได้ไม้ที่ให้ร่มเร็ว ผมก็พิจารณาตะขบ ก็ไปพยายามขุดต้นตะขบมาแล้วก็ตายทุกที จนกระทั่งวันหนึ่งก็พบว่าวิธีการย้ายตะขบไม่ให้ตาย ท่านก็ทำแบบนี้ครับเตรียมกระถางไว้ให้พร้อมเอาดินใส่ไว้ให้พร้อมแล้วท่านไปสกัดรากก็คือแยกต้นมา แล้วพอลงปลูกปั๊บท่านต้องรดน้ำทันทีนะฮะ ถ้าเผื่อท่านปลูกเอาดินกลบแล้วก็ไปเออระเหยเป็นชั่วโมงชั่วโมง แล้วมารดน้ำทีหลังตายครับเพราะฉะนั้น ขุดปุ๊บย้ายปั๊บ ก็สามารถที่จะรดน้ำทันทีรอดทุกต้นนะครับท่านผู้ชมที่เคารพทีนี้ตะขบก็เป็นไม้นำ นะลูกมีประโยชน์กินได้ โดยเฉพาะตะขบบ้านนี่นะนิยมกินกันเยอะเลยแล้วก็ ที่สำคัญก็คือนกชอบ อย่างผมนี่เป็นคนชอบดูนกประหลอด นกประหลอดนี่จะชอบ กินตะขบ ลูกตะขบมาแล้วใบก็ร่วงลงมาเป็นปุ๋ย ท่านไปสังเกตดูร้านลาบส้มตำที่อยู่ตามริมถนนเนี่ย คนจะชอบแวะไปจอด เพราะว่าร่มตะขบมันร่มดี แต่ต้องจอดประเดี๋ยวประดาวนะ แต่ถ้าเผื่อว่าจะไปจอดถาวรบางทีลูกตะขบมันร่วงลงมาก็จะเป็นปัญหากับรถ หลายคนอาจจะบอกทำให้รถมันเลอะก็สุดแท้แต่นะครับ อ้าว ลองไปหามาปลูกกันดูนะครับ ทั้งตะกบตะขบบ้านแล้วก็ตะขบป่าครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด